สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการชงโอวัลตินเย็นค่ะ จะมีสูตรแก้วสิบหกออนซ์แล้วก็สูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงโอวัลตินนะคะ ครีมเทียม นมข้นหวาน นมข้นจืดนะคะ แล้วก็มีน้ำร้อนค่ะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ เราจะชงสูตรสำหรับแก้วสิบหกออนซ์ก่อนนะคะ ใส่ผงโอวัลตินนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ครีมเทียมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ คนให้ละลายนะคะ นมข้นหวานค่ะ สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ นมข้นจืดค่ะ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ โอเคค่ะ สูตรแก้วสิบหกออนซ์ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะชงสูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ ผงโอวัลตินค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ครีมเทียม หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ คนให้ละลายนะคะ นมข้นหวานค่ะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ นมข้นจืดค่ะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปจัดเสิร์ฟใส่แก้วเลยค่ะ เทน้ำแข็งให้เต็มแก้วขนาด สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ จากนั้นก็เทโอวัลตินลงไปเลยค่ะ ท็อปหน้าด้วยนมข้นจืดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโอวัลตินเย็นแก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ